Merlyn หันหน้ามาด้วยปาไม่เห็นเลย
มารินอยู่ที่ไหนคะเนี่ย Merlyn อยู่ที่ไหนคะเนี่ย
โอ้โห Merlyn อยู่ที่ไหนเนี่ย ตอนนี้อยู่ที่ไหน
เจ
ยี่อะไร
รีบ
วันนี้ Merlyn ไปเที่ยวทะเลสาบอะไรนะ
เรียขับว่า
เหรอ
แล้วเห็นภูเขาอะไร
เนี่ย
เห็นภูเขาอะไรคะ
ใช่ใช่เห็นภูเขาอะไร
ไอ้ภูเขา ภูเขาไฟ
ชื่อว่า
ไฟอะไรเชื่อ
ว่าโอติม
ฟูอะไร
ฟูอะไร
โอติ
อ๋อฟูจิ
เออฟูจิ
แล้วหนูลองขอบคุณเป็นภาษาญี่ปุ่นสิ
ขอบคุณทำไง
ขอบคุณค่
ไม่ขอบ
ภาษา
ะ
คุณครับโคอะไร
ญี่ปุ่น
โคอะไร
โคก้า
โคกะโคนนี้อะไร
คนนี้
คนที่ชื่อว่าสวัสดีคนที่ชื่อว่าเลย
อ๋อ คนนี้จีวะอันนี้อร่อยไหมโอชิไหม
โอชิไหม
โอเค โอเคอร่อย
อาริกาโตะอะอาริกาโตะ
อาริกาโต อาริกาโต
Merlyn happy
อาริกาโต
พอละพอละพอละแล้วมือที่มือนี้หนูถืออะไรคะ
คือ
ถืออะไรเนี่ย มือกลมๆเนี่ยไม่เนียนเนี่ยถือนี่ตัวอะไรเนี่ย
นี่อะไรนี่อะไรคะ
ตัวอะไรเนี่ย
ตัวไข่ดำ
ไข่ดำ
ไข่ดำแล้วไข่ดำมาจากที่ไหนเนี่ย
มาจากภูเขา
ภูเขาอะไรคะ
โอจิม
ฟูจิ
ฟูจิ
โอจิ
เหรอ
เรียกเป็นโฟจิมอะไรไม่รู้อิ่มแล้วเหรอ?